วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยคุณประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับสักครู่หนึ่งครับ
อยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นชมพลังความสุขทว
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
ี
ครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับรายการ บอกข่าว 8 โมงช่วงข่าวเด่นประเด็นสำคัญช่วงที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของ วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับกับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นวันนี้ท่านมาในห้องส่งนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะวันนี้พี่โอ้ยแอบตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีเมื่อวานนี้เป็นวันที่สำคัญเป็นวันทหารม้า
เพราะ ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า cavalry เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังที่มาที่ไปก็ค้นไปว่า ทำไมถึงเรียกว่ามีประวัติศาสตร์ยังไงประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ที่พี่ตื่นเต้นวันนี้คือพี่เป็นนักขี่ม้า
อ๋อ
สมัยเด็กๆเนี่ย
ครับครับ
<laughs> ยังเล่าให้ฟังแล้วก็อีกอย่างก็คือจะเชิดชูสมเด็จเจ้าฟ้านะคะ พระองค์พาเนาะของเราที่รักของเราเนี่ยท่านเป็นนักขี่ม้าอันดับหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ขี่มาก่อนที่น้องสาวเนาะก็คือ
ครับ
เจ้าพระหญิง สิริวัณวรีจะขี่แล้วท่านก็ไปขี่ที่
ครับ
กองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์ที่เดียวกันเลยมีที่เดียวแหละ
ครับ
อยู่ที่สนามเป้า
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่เราเอาไปแข่งกับต่างประเทศด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะเล่าที่มาที่ไปประวัติศาสตร์ย้อนยุคไปว่าทำไม จึงมีทหารม้าขึ้นมาเอาเป็นว่า ก่อนอื่นเราต้องถามว่าวันทหารม้าใครเป็นองค์พระบิดาของทหารม้า
ครับ
ก็คือสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
นะสมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าตากสินเราเข้าเรื่องเลยเนาะพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย
ครับใช่ไหม
ท่านก็เป็นหลวงยกกระบัตรเมือง ตาก
ครับ
ก็ชื่อว่าตากสิน
ครับ
ทีนี้ว่าตอนนั้นช่วงนั้นพม่าก็จะเข้ามารุกรานประเทศไทยตอนปลายรัชสมัยของกรุงศรีอยุธยาประมาณ200กว่าปีแล้วเนาะก็นานนะ
ครับ ครับ
เราเสีย กรุงครั้งที่อยุธยาครั้งที่หนึ่งไปสมัยก่อนพระนเรศวรเนาะ
ครับ
โดยตอนนั้นเราสู้ไม่ได้จริงๆผู้ชนะ10ทิศเนาะ
ครับ
เพื่อนยังชนะตั้ง10ทิศทิศในโลกนี้ยังชนะสวรรค์กับนรกอีก ก็ต้องปล่อยเพื่อนนะเนาะ ให้ธรรมชาติ <laughs> ทำตามธรรมชาติก็คือเพื่อนแก่เพื่อนก็คงมาทำอะไรเราไม่ได้พระนเรศวรก็กอบกู้อิสรภาพมาก็เลยเป็นวันกองทัพไทย
ครับ
คราวนี้วันทหารมาเกิดจากอะไรนะคะ ทาง พระเจ้าแผ่นดินเนี่ย สยามสมัยนั้นนะคะก็เลยมีคำสั่งว่าโอ้หลวงก็ยกกระบาดเมืองตากเนี่ยพระเจ้าตากสินเนี่ยชื่อพญาตากเนี่ย เป็นคนรบเก่งมาก ก็เลยจะให้มาป้องกันพระนครอันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือนะพี่รู้มาเอง
ครับ
<laughs> ค้นคว้ามาตั้งแต่เด็กๆก็เลยเอามาค้นเอามาป้องกันพระนครศรีอยุธยาก็คืออยุธยาเนี่ยจะถูกล้อมรอบนี่เกล็ดนะโดยแม่น้ำคนสร้างอยุธยานี่เก่งมากเลย ก็สร้างอยู่ยังไงเนี่ยอยุธยาน้ำท่วมอยู่แล้วเพราะว่าพอว่าน้ำหลากปั๊บมันจะมีน้ำมาหลากมันจะมีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยก็จะล้อมอยุธยาจะน้ำท่วม เวลากองทัพพม่าหรือกองทัพอื่นมาล้อมเราจะเกิดอะไรขึ้นน้ำท่วม
ครับ
ไม่มีอาหารเพราะน้ำท่วมก็อะไรตายหมดแหละต้นไม้เราก็จะเอาคนเข้าพระนครเข้าคูเมืองไปนะท่านก็เลยได้ชื่อว่าพระยาวชิระปราการ วชิระปราการแปลว่าผู้ป้องกัน
อืม
แนวกำแพง
ครับ
<laughs> ถ้าภาษาชาวบ้านเนาะ
ครับ ครับ
ก็คราวนี้วันนั้นพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเอาวันนั้นเลยนะคะเกิดขึ้น มันเป็น <coughs> ชื่อทางประวัติศาสตร์ซึ่งณวันนี้เราก็ยังมีพื้นที่เหล่านั้นอยู่ตามจริงนะคะในอยุธยาจะมี อำเภอหนึ่งชื่อ <coughs> อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นวันทหารม้าต้นกำเนิดมาจากที่บ้านพรานนก มันบ้านพรานนกอยู่ตำบลอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นการกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพญาตาก <coughs> โดยท่านได้นำกองทัพทหารเนี่ยขี่มาม้าเนี่ยมันมีแต่ก่อนเราไม่มีรถถังเนาะเราไม่มีอาวุธอื่นเราจะชนะคู่ต่อสู้ได้เราต้องมีสัตว์เป็นยานพาหนะถูกไหมคะ
ครับ
สัตว์ที่สำคัญมีอยู่สอง
นะ
คือไม่นับอูฐนะเราไม่มีอูฐ
<laughs> ครับอืม
อูฐต้องเป็นอยู่แถว
นะฮะ
ทะเลทรายเนาะ
ครับ
<coughs> ขอโทษนะคะอากาศหนาว เจ็บคอ ชื่อช้างกับม้าช้างนี่เอาไว้ ใหญ่เป็นสัตว์ใหญ่
ครับ
ต้องมีจาตุรงคบาทก็คุ้มครองเท้าช้างนะเอาไว้ยุทธหัตถีสู้กันพระมหากษัตริย์สู้กันส่วนม้าเป็นเร็ว
ครับ
รวดเร็วก็ต้องแบบหน่วยรบชิงความได้เปรียบนู่นนี่นั่นเป็นแบบหน่วยเขาเรียกจรยุทธ์นะคะวันนั้นนะคะ พระเจ้าตากสินก็ ไปปะทะพม่าอยู่บ้านข้าวเม่า ชาวบ้านเนี่ยจัดไม่ใช่ขอโทษค่ะส่งข้าวเม่ามาเป็นเสบียงอาหารข้าวเม่าก็คือข้าวอ่อนแล้วก็เอามาทำสำเร็จรูปมันจะอยู่ได้นานใช่ไหม
ครับ
ได้เสบียงและส่งธนูให้ทหารไว้เป็นอาวุธ กองทหารปะทะกับพม่าที่คลองแห่งหนึ่ง พญาตากก็ตีพม่าแตกพ่ายไปจึงตั้งชื่อคลองนั้นว่าคลองชนะ
อืมครับ
เราชนะเนาะ
ครับ
ไม่ใช่คลองแพ้เนาะ คลองชนะฝ่ายพม่าก็ติดตามอย่างกระชั้นชิดเพราะว่าเขามีกำลังเยอะกว่าแล้วมีกำลังน้อยมากที่พระเจ้าตากสินเนี่ย
<chuckles>
แหก ประตูอยุธยาออกมาท่านไม่ได้ตั้งใจจะหนีนะคือท่านออกมาอยู่แล้ว
ครับ
คือเมื่อลาดตระเวนว่างั้นเถอะใช้ม้าเร็วท่านจะเป็นคนขี่ม้าเก่งมากเปิ้ลหนึ่งว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นม้าไปเลยเขาเรียกว่าการขี่ม้าที่ดีพี่ลืมเล่าให้ฟังนะขออนุญาตเข้าเกล็ดนิดนึง
ครับ
สมัยพี่อยู่มศ2แล้วอายุ13พอดีพี่เรียนเร็วไปหน่อยตอนนั้นพี่ก็เป็นบุคคลชั้นนำของโรงเรียนราชินีรุ่น71คือหัวแถวเพราะพี่เตี้ยที่สุด
อ่าฮะ
อายุน้อยกว่าเพื่อน2ปีเพื่อนจะอายุเกินเรา2ปีเวลาเขาบอกขวาหันเดินแถวพี่ก็ไปคนแรกเลยจำได้ว่า มศ2อ่ะเนาะปีพศอะไรน้อเนี่ย มีเพื่อนพ่อชื่อนายพลกุประสงค์ ตอนนั้นลาวใกล้จะแตกนะเพื่อนจะไปฝรั่งเศสเพื่อนก็บอกคุณพ่อว่า อัน เซียว เฮาสิไปฝรั่งเศสแล้ว ซอยซื้อมาแต่ก่อนท่านมีม้าแข่งที่ลาว
ครับ
มีสนามม้าแข่งกับนกยูงฝูงหนึ่งนะพี่เคยเล่าเรื่องนี้แล้วรอบหนึ่งจำได้ไหมคะพอซื้อม้ามาปั๊บ พ่อก็บอกเอ้ยไม่ได้อย่างเงี้ยแบบต้องมีคนขี่ม้าเล่นมันเป็นม้าแข่งจริงๆนะแล้วเราก็ยังเอาแม่ดาราเนี่ยไปผสมกับม้าพันธุ์เปอร์เซียก็ได้ลูกออกมาชื่อริบบิ้นเป็นม้าคู่ใจพี่เลย
ครับ
นะคะก็เลยได้ส่งพี่ไปเรียนที่กองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์ที่สนามเป้านี่แหละพี่ก็ไปตรงนี้แหละเชื่อไหมว่าการขี่ม้าเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งอาจจะทำให้กระดูกเคลื่อนนะ พอขึ้นมศ3ปั๊บพี่อยู่กลางแถวเลยนะ
ฮะ ครับ
สูง
อ๋อ
แต่ก่อนเตี้ย
นะฮะ
อ้าวการที่แบบเราออกกำลังกายเขย่าขยับเหมือนเราใช้ปลาโหนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับครับ
ท่านผู้ฟังไม่เห็นภาพแต่ว่า น้องรูปหล่อข้างหลังเห็นภาพว่าเรามันก็เขย่าม้าก็เขย่าพี่จำได้ว่าม้าฉลาดมาก ก็มีน้องชายพี่บรรดาดื้อๆทั้งหลายเนี่ยมันจะมาขี่แม่ดารากับริบบิ้นแต่หลังก็เป็นริบบิ้นนะแล้วม้ามันไม่ยอมเดี๋ยวมันมาใครม้ามันม้านี่เขาจะจำเจ้าของได้ เขาก็จะพอน้องไปขี่ปั๊บจำได้ตลกมากครั้งแรกคนแรกก็จะโดนม้าไปขูดข้างกำแพง
อืม
ขาเป็นรอยเลือดออกหมด อีกม้าหนึ่งก็คือมันเป็นลอดใต้ต้นมะม่วง
ครับ อืม
คนที่อยู่บนหลังม้ามันไม่ชอบมันชอบเราไงก็เลยแขวนอยู่บนต้นมะม่วงม้าไปได้แต่คนคาอยู่ต้นมะม่วงมันฉลาดมากเลยนะม้าเนี่ยเขาเรียกว่าพี่ก็ยังโดนม้าดัดหลังตอนไปขี่อ่ะม้าเราป่วย เอาม้าครูมาบอกมันหน้าเดินยังไม่ทันจะกระตุกอะไรมันไปของมันเองเลยนะมันก็เอาพี่ไปลอดต้นมะม่วงเหมือนกันแต่นั้นเป็นต้นใหญ่แต่พี่ก็ใช้ไหวพริบส่วนตัวนะก็กอดคอมันไว้ถ้าลงก็ลงด้วยกันวะคราวนี้พระเจ้าตากสินเขาเก่งมากเลยท่านขี่ม้าประหนึ่งว่าตัวท่านเป็นม้าเลยคือแนบเป็นเนื้อเดียวกันท่านก็ขี่ม้าไปปะทะพม่าถึง4ครั้ง พม่าก็ไม่ยอมลดละไล่ตามไปบ้านโพมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางโพ ก็ช่วยออกมาช่วยเป็นนักรบนะมาช่วยจนถูกพม่าฆ่าจนเสียชีวิตต่อมาพญาตากกู้ชาติได้แล้วได้รำลึกกลับมาอยู่บ้าน ชาวบ้านเรียกว่าโพสังหารแปลว่า ชาวม่าสังหารนางโพท่านก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโพสาวหาร คือกล้าหาญ
อืม ครับ
โพสาวหารนะและยังได้ใช้คำว่าโพสาวหารมาจนปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะต้องตามไปค้นนะ และมีบุคคลอีกหนึ่งที่บ้านพรานนกคือเท่าคำเป็นคนจัดเสบียงอาหารระหว่างสงคราม ต่อมาก็ท่านก็ได้ปั้นรูปปั้น ของ พ่อเท่าคำเนี่ยไว้เป็นให้ชาวบ้านเคารพสักการะบูชากองทัพไทยจึงมีมาวันที่4มกราคมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2309 พี่ก็ยังไม่เกิดเนาะลูกเกิดกันหรือยังยัง <laughs> ก็สนุกดีเนาะก็เลยกลายเป็นว่าวันที่4มกราคมที่เราได้ชัยชนะที่ครองชนะกับพม่าจึงเป็นวัน ทหารม้าอ้าวเรากลับมาดูอันนี้เรื่องประเทศไทยเนาะเราอยากรู้ไหมว่าทหารม้ามาจากไหน มาจากทัพโปแลนด์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะวันนี้ออกรายการวิทยุเดี๋ยวบ่ายโมงก็จะมาอัดไว้สำหรับรายการวิทยุที่วันพฤหัสหน้าเพราะพี่ตุ๊กเนี่ยจะบินไปฝรั่งเศสกับลูกสาวไปรับ permanent resident คือบัตรสัญชาติว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วก็จะไปโปแลนด์ นะเราไปฝรั่งเศสปั๊บพอดีตอนนี้เพื่อนพี่เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำฝรั่งเศสเราก็จะไปคุยเรื่องจริงๆเนี่ยตอนสักบ่ายโมงเรามาอัดเนี่ยเนาะสำหรับวันพฤหัสหน้าก็จะเกี่ยวกับเรื่องยูเนสโกนี่แหละที่จะไป
ครับ
ท่านชื่อท่านเอกอัครราชทูตต่อนะท่านเรียกชื่อต่อชื่อธนาเวชโกสิทธิ์ท่านไปจากรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะอันนี้ถามฐานมาอันนี้คือเรื่องโปแลนด์พอพี่เจอท่านทูตพี่ไปรับสัญชาติวันที่9วันที่10 เจอท่านทูตตอนเย็นก็จะบินไปโปแลนด์เขาเรียกว่าบูดาเปสต์เมืองเขาชื่อบูดาเปสต์ ทหารม้ามาจากโปแลนด์นี่ไงตามรูปนะ
ครับ
นะคะทหารม้าโปแลนด์เรียกว่า Polish Cavalry พี่จำได้สมัยสาวๆเนี่ยมันจะมีทหารมาจีบเราเยอะเนาะคราวนี้ก็มีพี่คนหนึ่ง เดี๋ยวขอเอ่ยนามแล้วกันนะคะเขามากับเพื่อนชื่อพี่เอ็กซ์นะคะตอนนั้นเขาชื่อร้อยตรีทิติวัฒน์กำลังเอกเขาก็มาถามว่านี่กามาเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมน้องเด็กเกษตรไง ไหนต้องแบบเขาก็ถามว่าเนี่ย ลองทายลองคุยแบบเหมือนกับแบบโต้ตอบกันนะว่า คำว่า ทหารบกคืออะไรทหารอากาศ Air Force ใช่ไหมทหารอะไรคืออะไรอะไรเงี้ย พี่เขาก็ถามพี่ว่าทหารบกคืออะไรเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษพี่ก็เรียกว่า cavalry เรียกว่า infantry ทหารบกส่วนใหญ่ต้อง เคยเกณฑ์ทหารไหมเนี่ยสองคนเนี้ย
เคยเรียนรด
<laughs> เลยเขาต้องเลื้อยไปตามพื้นตรงนั้นแล้วก็ไอ้คลานไป
ครับ
คลานมีใครคลานมั่งโตมาคลานไหมไม่ตอนเด็กคลานเด็กเรียกว่า infant แปลว่าเด็กเพราะฉะนั้นทหารบกต้องคลานกับพื้นลอดรั้วลอดอะไรใช่ไหมก็เลยได้ชื่อว่า infantry แปลว่าทำนานเหมือนเด็ก เนาะคราวนี้พอถึงทหาร รถถัง อ้าวอยากจะรู้ว่าม้าไปเป็นรถถังได้ไงเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง เขาก็ถามพี่ว่าเรียกว่าอะไรพี่ก็เรียกว่า อะไรนะปืนใหญ่นะเขาอะไรอะ cannon เขาบอกไม่ใช่อันนั้น cannon มันเป็นกล้องเขาเรียกว่า cavalry ได้ละได้ความรู้ละ cavalry ทำไมถึงชื่อว่า cavalry ทหารม้านะคะ มาจากคำว่า cavalry นะคะซึ่งสืบมาจากคำว่า chival chival เนี่ยเป็นภาษา ที่ฝรั่งก็จะใช้กรีกลาติน chival C H E V A L เนี่ยแปลว่าม้า มันก็เลยแผลงมาเป็นคำว่า cavalry เพราะฉะนั้น ทหารปืนใหญ่ไม่ใช่ cannon นะจ๊ะ มันแม่สมัยสาวๆโง่ไปหน่อยเขาเรียกว่า cavalry นะเป็นการลาดตระเวนเพราะฉะนั้นทหารม้าเนี่ยจะใช้ความอะไรคะความเร็วช้างจะช้าใช้ชนกันนะอ่านม้าก็คือแต่ถ้าสมมติว่า <coughs> ไปเป็น ในทะเลทรายมันจะมีคาบสมุทร ทางยุโรปใช่ไหมด้านใต้ของยุโรปก็จะเป็นแอฟริกาทางเหนือพวก ประเทศต่างๆเขาจะใช้อะไรคะใช้อูฐ
ครับ
อูฐก็ถือเป็นทหารม้าคาวารีเหมือนกันนะคะในช่วงทศวรรษที่17กับ18นะคะมันจะเป็นกลุ่มที่ชื่อดรากูนเป็นทหารม้าที่ขี่บนหลังม้า สังเกตไหมคะว่า <coughs> เวลาทหารม้าเข้ามาเจอกัน ตอนแรกก็จะบาดเจ็บใช่ไหมมันจะต้องมีเสื้อเกราะเพราะเสื้อเกราะมันจะต้องมีอะไรคะ มีเกราะที่กันตามีคนแทงตาเราตาบอดก็ตายใช่ไหม
ครับ
มีเกราะมันจะต้องมีเกราะเวลาที่ เขาเป็นศัตรูกันเขาก็จะเอาหอกแทงกันถูกไหมคะเขาวิ่งคู่ในเหมือนในหนังแล้วก็วิ่งชนกันใครโดนหอกก็ตายแต่ถ้าเป็นมิตรกันเขาทำไงคะ เปิดหน้าให้กันดูใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยเด็กรอดอพี่ไม่ได้เรียนว่าเปิดหน้าให้คนดูมันต้องเอาแผงที่บังตาเปิดหน้าออกใช่ไหมเป็นที่มาของตะเบะ
อืมครับ
อ้าวเห็นไหมไอ้นี่มาจากไหนก็คือมาจาก จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้มันอย่างนี้เปิดหน้าขึ้นแล้วก็เอาลง
ครับ
ตะเบะเนี่ยเป็นอย่างนี้ ถูกไหมคะนั่นคือการเปิดหน้ากากตา การตะเบะก็คือการบอกว่าฉันเปิดตาจะมองเธอนะเราเป็นมิตรกันนะจึงเป็นพอเอามือ บนหน้ากากมันหนักใช่ไหมปิดหน้าปิดเกราะถูกไหมลูก พอหน้ากากมันหนักพอเราเอาเปิดตากันเอาเป็นมิตรกันเด้อพอเอาลงเอามือลงอย่างนี้ ที่ปิดตาก็ปิดลงแปลว่าเป็นมิตรกันมันจะเป็นที่มาของ ตะเบะแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกตะเบะมาจากไหนนะ <laughs> แต่ประเทศไทยชอบมีศัพท์แปลกๆ <coughs> นะคะคราวนี้ ทหารม้าเนี่ยเดี๋ยวเรามา <coughs> เวลาใกล้จะหมดแล้วอีก7 นาทียังพอได้เนาะ
ครับ
<coughs> ทหารม้าต้องประกอบด้วยคุณลักษณะจำเป็นของเหล่า1คล่องแคล่ว ในการ move mobile เราถึงชนะที่คลองโพ นะเรียกว่า mobility ทหารม้าที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นม้ายานยนต์ยานเกราะหรืออากาศยานถูกไหมคะ
ครับ
มีอำนาจรุนแรงคือ fire power มีอาวุธประจำกายอาวุธยานพาหนะมีหลายอย่างสามารถยิงได้ระยะไกลเพราะม้าแต่ก่อนเราใช้ทวน เหมือนกวนอูทวน
ครับ
เราก็แทงกันแต่ตอนหลังเป็นอะไรคะ ปืนยาว
ปืนครับ
ที่มีปืนดาบปลายปืนแล้วก็โดดลงมานะฮะแล้วก็อำนาจในการทำลายและข่มขวัญเรียกว่า shock action <coughs> เพราะฉะนั้นความขวัญของทหารม้าคือ รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาด คดีถามว่าไปเกี่ยวข้องกับคุณพ่อพี่ยังไง คุณพ่อจำรัดชูกลิ่นเนี่ย เดิมเป็นคนสมุทรสาคร ทำไมพ่อถึงให้พี่ไปขี่ม้า เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นตำรวจรถถังอยู่วังปารุสกวัน พี่ก็เคยถามท่านเนี่ยพ่อแต่ก่อนพ่อมาแล้วก็จับพลัดจับผลูย้ายเป็นข้าราชการมาเจอคุณแม่สุดา ที่หนองคายคิดดูสิว่ามาไกลขนาดนั้นพ่อเป็นคนกระทุ่มแบนสมุทรสาคร แล้วรับราชการครั้งแรกเนี่ยเป็นมือขวาของนายเวรอธิบดีเผ่าศรียานนท์สมัยก่อนมันมี คำขวัญที่บอกว่าใต้ฟ้าเมืองไทยไม่มีอะไรตำรวจไทยทำไม่ได้เพราะเขามีรถถังเพราะฉะนั้น ม้าเนี่ยมันมีหลายหลายแบบใช่ไหมฮะเป็นม้าจริงนะคะม้าลาดตระเวนรถถังเพราะตอนหลังมีเสื้อเกราะนะมันมีรถถังก็กลายมาเป็นรถถัง ม้าท้ายานบรรทุกยานเกราะนะคะม้าทหารม้าปัจจุบันก็สงวนไว้ที่กองทหารม้าที่29รักษาพระองค์แล้วก็ทหารม้าอากาศ ลองทายซิว่าทหารม้าอากาศใช้อะไร ใช้ยานพาหนะอะไร เฮลิคอปเตอร์
<chuckles> อ่า
เพราะว่ามันเร็วไหมระหว่างเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์ไหนเร็วกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันภายหลังพี่เนี่ย ขี่เฮลิคอปเตอร์พี่อยู่กรรมาธิการอนุกรรมาธิการทางอากาศมาแล้วเคยเป็นประธานอนุกรรมาธิการ ตอนที่เราไปเยี่ยมภูเก็ตกันเป็นประธานคณะเราไปเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินต้องไปอย่างนี้
ครับ
สไลด์บินแล้วก็วิ่งเร็วๆแล้วก็ปิ้วไปแต่ เฮลิคอปเตอร์ขึ้นลงได้เดี๋ยวเราจะมาเล่าคราวหน้าเนาะเอากลับมาถึงเรื่องนี้ก็คือว่า เพราะฉะนั้นทหารม้าจึงมีรถถัง มันก็เป็นการลาดตระเวนชนิดหนึ่งรถถังเร็วไหมรถถังสมัยก่อนไม่ช้าแบบนี้นะมันเป็นรถถังเบาที่มัน แล่นเร็วอันเนี้ยพี่ก็ถามว่าโอ้พ่อดูเท่มากเลยนะพ่อก็บอกใช่พ่อตื่นเรื่องวัตเบะนะเวลาสวนสนามอยู่วังปารุสกวันจะอยู่ตรงพระบรมรูปทรงมาเวลาสวนสนามแต่ว่าข้างล่างนี่มีไก่ตัวเดียวนะเพราะมันร้อน
ครับ
พลขับนี่ไม่ต้องพูดถึงโล่งเลย <laughs> เพราะว่ามันร้อนมันยังไม่มีการระบายอากาศแต่ก่อนมันยังไม่มีแอร์เนาะ
ครับ
แล้วพ่อก็จับพลัดจับผลูอ้าวจากตำรวจรถถังมาหนองคายได้ยังไงก็ถามคุณพ่อว่า กรมตำรวจอยู่ที่ไหนยังไม่ได้ซื้อและกำลังเก็บตังค์ ยังไม่มีแม้กระทั่งกรมตำรวจนะที่ปทุมวัน
อ๋อ
เก็บตังค์อยู่ตอนนั้นปี 2000 คุณพ่อเกิด 2470 หลังในหลวงรัชกาลที่ 9 8 วันเนาะ ท่านรัชกาลที่ 9 เกิดวันที่ราชสมภพวันที่ 5 เนาะคุณพ่อเกิดวันที่ 13 เจ้าฟ้า ที่เป็นที่รักของพี่ตุ๊กเนาะเจ้าฟ้าพัชราก็เกิดวันที่ 7 เนาะคราวนี้ท่านก็ ที่วังปารุษก็โดนปฏิวัตินะ อธิบดีเผาก็โดนปฏิวัติไปก็เลยมาอยู่กับมาทำงานกับคู่เขยก็คือภรรยากับภรรยาเป็นพี่น้องกันชื่อพลตรีประมาณอดิเรกสารเผอิญตอนนั้นท่านไปเป็นผู้อำนวยการรสพ.รถรับส่งพัสดุภัณฑ์เนี่ยเราได้งานจาก Just Max ส่งไปลาวเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยย้ายมาอยู่หนองคายดีแหละมาคุมพวก ยานพาหนะพ่อเขาอยู่ยานพาหนะมาตั้งแต่รถถังนู่นแหละเนาะแล้วก็พวกพ่อเป็นวิศวะยานยนต์นะเป็นเครื่องกล
ครับ
วิศวะเครื่องกลก็เลยเป็นที่มาที่ไปนี่แหละ <coughs> พี่ก็เล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของประเทศไทยคือ คลองชนะ
ครับ
โดยพระเจ้าตากสินมหาราช งั้นสัญลักษณ์ของม้าจึงเป็นพระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่จึงมีท่านส่งมาแล้วก็ถือดาบแบบนี้ก็คือชนะแล้วตรงนั้นเป็นรูปที่คลองโพนะ
ครับ
คือชนะช็อตแรกท่านออกมาจาก <coughs> มีในประวัติศาสตร์เขียนเนาะประวัติศาสตร์มาแล้วแต่เขียนว่าท่านแหกด่านออกมาแล้วก็ทิ้งอยุธยาไม่จริงนะพี่อยากจะบอกว่าถ้าคุณค้นประวัติศาสตร์ไปจริงๆเนี่ยท่านไม่ได้ออกมาท่านมาลาดตระเวน ลาดตระเวนคือออกมาหลายครั้ง ออกมา4 ครั้งนะเห็นไหม ครั้งแรกออกมาชนะที่คลองโพเลยไปที่คลองชนะใช่ไหมที่โพสาวหารแล้วก็มีพ่อที่ส่งเสบียงเนี่ยคนไทย ก็นี้ออกมาหลายครั้งตอนหลังที่ออกมาเนี่ยกลับเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันระดมยิงปืนใหญ่เข้าไปในพระนครหมดแล้วที่บอกว่าท่านทิ้ง แล้วที่ <coughs> พระมหาบุรพกษัตราธิราชทั้งหลายแหล่ในอดีตที่ท่านกลับไปกอบกู้อยุธยานะ แต่ว่ามันเกินกำลังนะราบพนาสูดลเผาหมดแล้วบ้างว่าในเกร็ดประวัติศาสตร์ว่าพม่าไม่ได้เผานะไม่ได้เอาไปเอาแต่ลอกแต่ทองไปแต่ไม่ได้เผาแต่มี ไส้ศึกคนไทยเนี่ยแหละเผาไม่ต้องการให้คือกาได้เป็นหลายๆก๊กตอนนั้นออกมาเป็นประมาณ 6-7 ก๊กมั้ง พญานครศรีธรรมราชพระที่นู่นนี่นี่แต่ก็รวบรวม <coughs> ถือว่าท่านเก่งมากนะ8 เดือนโดยม้านะไม่ใช่โดยเฮลิคอปเตอร์
ครับ
รวบรวมแผ่นดินไทยได้นี่ต้องว่าถือว่าสุดยอดท่านจึงชื่อว่ามีพระราชนาม สมพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
อาจจะเป็น พระมหากษัตริย์องค์เดียวของ ราชวงศ์ตากสินแต่ท่านก็ยิ่งใหญ่เหนือใครนะ
ครับ
จึงมาเป็นวันทหารม้าส่วนวันที่เป็นทหารช้างก็คือวันกองทัพไทยคือสมเด็จพระ
นเรศวร
นเรศวรมหาราช
ค่ะ
เรื่องก็เอวังด้วยประการฉนี้นะคะ
นะก็เวลาหมดพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะต้องกราบขอบพระคุณมากเลยเรื่องทหารม้านี่ตื่นเต้นมากนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะรู้ที่มาที่ไปของตาเบ๊ะแล้วเนาะ
ครับ นะ
นะคะ
เดี๋ยวพฤหัสหน้าพบกันใหม่นะครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ฟังคะขออนุญาตลาไปฝรั่งเศสนะคะ
นะ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและช่วงนี้เนี่ยก็คงต้องจากลากันนะครับพบกันใหม่ในพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ล่มนะ